สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพาไปเที่ยวไกลหน่อยก็คือประเทศญี่ปุ่น เที่ยวทั้งหมด 5 วัน 3 คืนกันเลยทีเดียวนะครับโดยจังหวัดหรือเมืองที่เราจะไปเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวัดฟุกุโอกะนะครับเดินทางโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะครับเที่ยวบินที่ VZ810 ใช้เวลาในการเดินทางจากสุวรรณภูมิถึงจังหวัดฟุกุโอกะก็ประมาณ 5 ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ
Are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God.
ตอนนี้ก็ถึงสนามบินญี่ปุ่นแล้วนะครับ นี่รอขึ้นรถทัวร์เลย
What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ทางบริษัทนะครับก็คือพามาเที่ยวนะฮะ ที่แรกที่เรามาก็คือห้าง Aeon Mall นะครับ Aeon Mall เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวในแต่ละวันแต่ละวันจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนเดี๋ยวผมจะอัปเดตแต่ละวันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม ร้านที่เราจะมากินนะครับก็คือร้านนี้นะครับ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย
Me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think
หลังจากที่เรานั่งกินอาหารเสร็จนะครับเราก็มานั่งรอเพื่อนๆนะครับก็คือทางไกด์ก็คือนัดกันที่นี่นะฮะเพื่อที่จะไปต่ออีกที่อื่นนะครับ เพื่อนๆอันนี้เป็นร้าน ABC Mart นะครับ ราคาของ Nike นี่ 10,000 เยนครับราคาเมืองไทยเท่าไหร่ไม่รู้นะสวยนะฮะ มีสีดำด้วย สีดำก็น่าจะเท่ากัน ราคา 10,000 เยนเท่ากันนะครับ เห็นบอกว่าที่เนี่ยมันราคาถูกไง อันนี้ก็จะเป็นร้านแคทก็คือร้านแมวนะครับนี่มี พี่ๆกรรมการนะครับก็คือถ่ายกับแมวอยู่แมวเขาน่ารักนะครับนี่ครับ อาบุชิวะ น่ารักน่ารักเขากล้องเขาโอเคอยู่ สถานีที่เรากำลังเดินทางไปต่อจากนี้คือศาลเจ้าดาไซฟุนั่นเองครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์สำคัญของชาวญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเพื่อนๆดูจากถนนคนเดินที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติต่างๆมาเที่ยวที่นี่กันเยอะไม่เว้นแต่ละวันเลยครับผม ซึ่งตลอดสองข้างทางนะครับก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายทั้งของกินของฝากให้จับจ่ายใช้สอยกันเต็มที่ไปโลดครับ เดินไปสักพักนะครับก็จะเจอร้านสตาร์บัคที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในฟุกุโอกะกันเลย จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเช็คอินมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะเหมือนกันครับผม พอเดินไปต่ออีกสักพักนะครับ ก่อนถึงสะพานแดงก็จะเจอรูปปั้นวัวสำริดในท่าหมอบ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าถ้าเอามือลูบหัวของรูปปั้นวัวเนี่ยก็จะทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดนั่นเองครับผม
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.
เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินไปต่อจะเจอสะพานแดงอยู่3สะพานแดงนะครับ สะพานทั้ง3นี้เขาเรียกว่าสะพานอดีต สะพานอนาคต แล้วก็สะพานปัจจุบันนะครับ อันนี้ประวัติผมก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันครับ แต่ว่าพอเดินข้ามสะพานนี้ไปเขาบอกว่าจะเดินลอดผ่านเสาประตูโทริว่างั้น จะไปเจอบ่อน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายนะครับ ล้างมือหรือว่าล้างสิ่งสกปรกอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าพบเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับผม
My neighbors compete to see who can put up more
ถึงแล้วครับทุกคน ศาลเจ้าดาไซฟุ โดยประวัติกล่าวว่าเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในศาลเจ้าดาไซฟุนี้ก็คือ ท่านสุกาวาระโนะมิจิซาเนะ ซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการ เป็นนักเขียน นักการเมืองที่เก่งมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเรียน การศึกษา จนท่านได้รับตำแหน่งมงโจฮากาเสะ ตำแหน่งที่สูงสุดสำหรับนักวิชาการในสมัยนั้นเลยทีเดียว โดยท่านมีผลงานที่โดดเด่นในช่วงปีคศ 800 ถึง 900 เลยนะครับ จนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งการศึกษาเลยทีเดียวครับผม
A Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter.
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมาเมดะ อันนี้ผมอยู่หน้าร้านรองเท้านะ ซึ่งจะมีรองเท้าเยอะแยะมากมาย แต่ไฮไลท์ก็คือว่าจะมีรองเท้าเกี๊ยะ บักใหญ่มากเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันครับ ใหญ่มาก สุดยอด อย่างใหญ่ เพื่อนๆที่จริงอ่ะเราไม่มีเวลาที่จะไปเดินในหมู่บ้านมาเมดะเกจิใช่ไหมหมู่บ้านมากิหมู่บ้านมากิดะมากินะโอ้เรียกยากแล้วกันชื่อก็คือฝนมันก็ตกด้วยนะครับ แล้วเพื่อนพนักงานก็รอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนได้ร่มมา2คันเอาไปฝากเพื่อนเลยครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นต่อไปกันเลย